นี่มาดูพระร่วงของแท้
เออยังไง
คือมันมีรถกระบะนะฮะที่อยู่ๆเนี่ยไปพุ่งชนรถรับส่งพระโอ้โหพระนี่ร่วงลงมากระเด็นกระดอนกระจัดกระจายเลยทีเดียวนี่
ค่ะ อุ้ยนี่ไง
โอ้โหหลวงพ่อหลวงพี่นะฮะ
อุ้ย แต่ละรูปเจ็บขนาดไหนเนาะ
เลือดอาบเลยทีเดียวเนี่ย
โอ้โห
นะครับที่เจ็บน้อยหน่อยเนี่ยก็นั่งอยู่ได้ครับบางรูปที่เจ็บมากหน่อยก็แบบนอนกองอยู่กับพื้นแบบนี้
แต่นั่งได้เนี่ยเราก็ไม่รู้เขามึนปะเนาะ
นี่แล้วเห็นไหม
พระท่านคงมึนอะ
เนี่ ยที่อยู่ขอบจอเนี่ยเลือดอาบท่านเลยอ่ะ
เออนี่โอ้โห เลือดเยอะเลย
นี่ครับตำรวจสภ.บ้านด่านครับเข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็พาหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลบ้านด่านไปด้วยครับมีผู้บาดเจ็บหลายคนนะครับอยู่บนถนนบุรีรัมย์สตึกนะครับช่วงบ้านโนนสวรรค์อำเภอบ้านด่านนี่ครับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บฮะก็เป็นหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหมด7รูปนะทั้งนั่งทั้งนอนอยู่นะฮะนี่บางรูปเนี่ยอาการหนักหน่อยนี่โอ้โหลงไปนอนกองกับพื้นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ใกล้ๆกันครับไปพบรถกระบะแคปนะครับซึ่งเป็นรถของวัดบ้านประหลัดปุ๊กก็เป็นรถรับส่งพระทั้ง7รูปที่ว่านี้แหละครับสภาพด้านหน้าถูกชนยุบเสียหายเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะโอ้โหนี่เหมือนกับว่าไอ้ระบบ safety นะฮะนี่ถุงลมเนี่ยมันออกมาเลยแสดงว่าชนแรงกันพอสมควรนะครับคนขับครับชื่อว่าลุงคูณเฉลิมรำครับอายุ75ปี
ค่ะ
คนขับเนี่ยไม่เป็นอะไรแต่หลวงพ่อที่บรรทุกมาในรถกระบะคันนี้โอ้โหได้รับบาดเจ็บกันไปหลายรูปเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่คู่กรณีครับเป็นรถกระบะ4ประตูสภาพด้านหน้าพังยับเลยทีเดียวนะครับคนขับก็คือนายเจริญคนตรงครับก็ให้การกับตำรวจแบบนี้ว่าตัวของเขาเองกับเพื่อนเนี่ยกำลังขับรถไปทำธุระพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถรับส่งพระออกจากซอยตัดถนนเข้ามาเขาเบรกไม่ทันครับก็เลยพุ่งชนอย่างจังนี่แหละครับ
ครับเพื่อนผมมาวิ่งทางตรงมา
เออ
แล้ว คันนี้วิ่งออกมา เขาอะ ก็เลย เบรกไม่ทันแล้วอะพี่
อ๋อคือรถพระออกมาจากซอยเหรอออก
ครับ
อ๋อ
ของผมมาวิ่งทางตรงมา พยายามหักหลบแล้วเขาพยายามหักหลบแล้ว
นี่ครับคนขับรถกระบะเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยขับมาดีๆนะครับขับมาตรงๆแต่ทำไมทำมาเนี่ยเหมือนรถรับส่งพระเนี่ยออกจากซอยแล้วตัดหน้าเขากระทันหันไงนะครับก็เลยเบรกไม่ทันชนตึ้มเขาเลยฮะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนนี้ครับเจ้าวาดวัดบ้านประหลัดปุ๊กครับพระครูสุทธิธรรมาภินันท์ครับก็บอกว่านะครับวันที่เกิดเหตุเนี่ยไปงานศพที่บ้านโยมขากลับกำลังจะกลับวัดใช่ไหมครับมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้รถกระบะคู่กรณีพุ่งชนอย่างแรงครับพระที่นั่งมาข้างหลังเนี่ยไม่ทันได้ระวังตัว ต่างคนต่างกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยทีเดียวนะครับ เบื้องต้นตำรวจเนี่ยยังไม่สรุปนะใครผิดใครถูกคือต่างคนต่างก็ให้การกันไปไงครับเดี๋ยวคงจะต้องรอสอบปากคำคนขับรถทั้งสองคันที่ว่านี้อยู่ฮะ
ค่ะ อืม
แล้วสำหรับบรรดาหลวงพ่อหลวงพี่ที่บาดเจ็บเนี่ยเขาก็ได้พาตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยแต่ละรูปนี่ก็เจ็บหนักน่าดูเลยเหมือนกันนะคะเนี่ยดูสิแล้วคงจะต้องเอ็กซเรย์เนาะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเราดูมีบาดแผลแบบนี้แต่ข้างในไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วแต่ละรูปนี่อายุเยอะแล้วด้วยคุณผู้ชมคุยข่าวนี้ก็เราใหญ่เลยอะคุณปิ๊ก
ใช่ หรอนะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกพระไม่ขลังอย่างเงี้ย <laughs> บ้างก็บอกพระรอดบางคนก็บอกพระแท้บางคนก็แซวว่าจีวรบินไหม
โอ้โห
อย่างคุณผู้ชายหัวใจธรรมดาบอกว่าวัดไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเช่าบ้าง
นะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคืออาจจะแหมเจ็บอยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าก็รอดชีวิตมาได้นะครับ
<laughs> ค่ะเรื่องอุบัติเหตุนะคะคือเอามาให้ดูกันแบบนี้ก็จะได้เตือนภัยกันนะเนาะ
ใช่ครับ
เบาได้ก็เบากันนะคะ